สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร หรือชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ซึ่งนะครับหลังจากวันที่ 10 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา ดาวราหูเกิดการย้ายครั้งใหญ่ ย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ก็จะส่งผลให้ราศีต่างๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะส่วนใหญ่ก็เป็นในทางที่ดีขึ้น และในเดือนตุลาคม 2563 นะครับ ก็จะมีดาวโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นกัน เช่นวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นี้นะครับ ดาวอังคารย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักร วันที่ 10 ตุลาคม ดาวพุธย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุด วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลได้ตำแหน่งที่เป็นนิจ และวันที่ 24 ตุลาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งที่เป็นนิจเช่นกันนะครับ และดาวที่แต่ก่อนนี่โคจรไปพักองศา แล้วเดินหน้าปกติแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ก็คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดี โคจรเดินหน้าปกติในราศีธนู จะส่งผลให้ดาวเสาร์นี่นะครับ 17 กันยายนถึง 5 ธันวาคม โคจรเดินหน้าปกติในราศีธนูก็คือให้โทษโดยปกติ และวันที่ 21 กันยายนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี่นะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้า ในราศีธนูให้คุณในตำแหน่งที่เป็นเกษตร จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูนะครับว่า โดยทั่วไปแล้วชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในเดือนตุลาคม 2563 ดาวเจ้าเรือนของท่านคือดาวเสาร์ไปสถิตในภพวินาศในราศีธนู จะส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ค่อนข้างไม่ชอบเลยก็คือการเข้าสังคมนะครับ ไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบคนเยอะชอบอยู่คนเดียวนะครับ ช่วงนี้แม้มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ คุณก็จะปลีกตัวออกไปไม่อยากไปยุ่งกับเขาหรือฟังเขาพูดเขาเล่นเล็กๆน้อยๆคุณก็เดินจากไป หรือหาเรื่องหาราวที่จะหลีกเล้นออกไปนะครับ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรไม่ว่าคุณจะพบจะเจอจะเห็นอะไรมา มันอาจจะเป็นความลับที่คุณไม่สามารถที่จะบอกที่จะเปิดเผยให้ใครฟังได้ แม้กระทั่งคนใกล้ชิดคุณ และโดยทั่วไปถือว่าชาวราศีมังกรนะครับถือว่ามีวาสนาในเรื่องต่างๆยังมีความก้าวหน้ายังมีความมั่นคง นะครับมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะนะครับ การทำงานที่เป็นที่ปรึกษาการทำงานที่อยู่เบื้องหลังจะดีมากนะครับจะถูกกับบุคลิกภาพของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างดี และชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนะครับท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาเหล่าเทพเทวดาหรือบรรพบุรุษของท่านคอยคุ้มครองปกปักรักษาทำให้ทำสิ่งต่างๆ นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมามันก็จะผ่านไปได้ดี หรือ นะครับบรรพบุรุษของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ เขาจะทำให้ท่านมีลางสังหรณ์ขึ้นมาทำให้รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา ส่วนใหญ่ถ้ามันมีปัญหามีอุปสรรคมันล้มเหลวหรือพังพินาศลง ไม่ใช่ฝีมือคนอื่น นะครับไม่ใช่ คนอื่นไม่ใช่คนอื่นคนไกลแต่เพราะตัวคุณเอง นะครับมันจะพังก็เพราะตัวคุณเองเพราะฉะนั้น ให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับระมัดระวังมีการวางแผนมีการทำงานที่มีสติ นะครับทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีการวางแผนให้มีสติให้รอบคอบ มันจะทำให้ลด ปัญหาลดอุปสรรคลงนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวราหู ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2563 นะครับดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนไปอยู่ในราศีพฤษภซึ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจะส่งผลให้ เจ้าชะตานะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุตรจากบริวารจากลูกน้องซึ่งดาวราหูนะครับจะส่งผลในทางที่คือคุณก็คิดไม่ถึงไม่คาดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับได้รับรางวัลใหญ่ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรางวัลใหญ่ หรือถือว่าดวงชะตานะครับของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภ เป็นดวงที่ส่วนใหญ่นะครับคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลที่2หรือรางวัลใหญ่ๆนะครับเป็นลักษณะดวงแบบนี้ ซึ่งการที่ท่านจะเสี่ยงดวงจะเสี่ยงโชค ให้ท่านซื้อนะครับให้ท่านหาหรือซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้จากบุคคลที่มีอายุ น้อยกว่าท่านหรือจากบุตรบริวารจากลูกน้องของท่านจะให้ผลดีนะครับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินและในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรนะครับท่านที่มีความคิดที่เริ่มที่จะลงทุนที่จะทำสิ่งใหม่ๆก็ให้ลงทุนให้ดำเนินการอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบ และชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้คุณก็มีความสุขสนุกสนานนะกับการใช้เงินเพลิดเพลินกับการใช้เงินเลยทีเดียวเพราะว่ายิ่งใช้เงิน เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ยิ่งได้กลับมาเยอะ นะครับสำหรับดวงด้านการเงินและโชคลาภของชาวราศีมังกรก็จะประมาณนี้นะครับในเดือนตุลาคม ส่วน ในเรื่องของการงาน นะครับดวงการงานดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์ไปสถิตในภพสุภะและในเรือนการงานมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนี่นะครับมาสถิตอยู่ในภพกรรมะก็จะส่งผลให้ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหนท่านก็มักจะได้รับการยกย่องนับถือเชิดหน้าชูตาในที่ทำงานอยู่เสมอ นะครับช่วงนี้การทำงานถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่คอยสนับสนุน support เราอยากจะให้เราทำงานที่มีความสำคัญมีระดับ นะครับที่สูงขึ้น และดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะสถิตในภพกรรมะ นะครับก็จะทำให้การงานของท่าน อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ท่านก็สามารถที่จะผ่านไปได้เพราะมีคนคอยอุปถัมภ์ นะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไร เข้ามาก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานของท่านทำให้ท่านไม่ตกงานนะครับทำให้งานของท่านสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้จนประสบความสำเร็จในที่สุด เมื่อประสบความสำเร็จแล้วท่านจะได้รับการยกย่องนับถือและอาจจะได้เป็นเจ้าของ นะครับกิจการเป็นผู้จัดการ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือกับชาวต่างชาตินะครับอันนี้คือดวงการงานนะครับของชาวราศีมังกรก็จะประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับด้านต่อมาดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนตุลาคม 2563 นี้นะครับดาวเจ้าเรือนปัตนิคือดาวจันทร์ ตอนนี้ไปสถิตอยู่ในภพพันธุในราศีเมษจะส่งผลให้เจ้าชะตามักจะได้ทำธุรกรรมต่างๆ นะครับร่วมกับพ่อแม่คู่ครอง นะครับ ถึงจะทำให้ธุรกรรมที่ท่านทำสัญญาที่ท่านทำ สำเร็จได้ และเจ้าชะตานะครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน นะครับในเดือนตุลาคมนี้ ก็มักจะมีคู่ครองที่นั่นมีคนรักที่นั่น นะครับ แต่คู่ครองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะเขาจะคอย support คอยดูแลอุปการะดูแลบิดามารดาของท่านให้อยู่ดีกินดีมีฐานะที่ดีขึ้น นะครับ ซึ่งก็จะส่งผล ต่อคนโสดในด้านความรัก ถือว่าความรักในช่วงตุลาคมนี้นะครับสามารถประคับประคองไปได้ ถ้าได้เจอคนรักเจอเนื้อคู่ ก็สามารถที่จะประคับประคองไปได้แต่ยังไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนโสดถ้าได้เจอเนื้อคู่เจอคนรักก็ ยังไม่ราบรื่น happy ending นะครับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ส่วนคนมีคู่ครองมีครอบครัวแต่งงานแล้ว ถ้าได้ย้ายไปทำงานที่ไหนก็มักจะมีคู่ครองได้แต่งงานใหม่ที่นั่นถือว่าเป็นดวงของคนเจ้าชู้นะครับของหลับชาวราศีมังกร แต่คู่ครองก็มักจะให้โชคให้ลาภกับท่านไปที่ไหนก็มักจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ถือว่าความรักของชาวราศีมังกร ดำเนินไปได้ด้วยดีทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับอันนี้คือในด้านของความรักก็จะประมาณนี้ ด้านสุดท้าย สุขภาพในด้านของสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีมังกร ถือว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับ สุขภาพของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงน่ากังวล ถึงแม้บางท่านจะมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังมานานแล้วในช่วงนี้อาจจะทุเลาลงบ้าง หรือบางท่านเป็นไม่มากก็จะหายนะครับ โดยเร็วที่สุด หรือบางคนทำงานเหนื่อยๆสุขภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อยก็จะพักผ่อนบ้างนะ คนที่ทำงานหักโหมทำงานอย่างตรากตรำทำงานเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว อย่าลืมให้รางวัลตัวเองนะครับ พักผ่อนบ้าง จะทำให้สุขภาพร่างกายของท่านดีขึ้นชีวิตก็จะมีความสุขนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลถึงตอนนี้ก็คือดวงชะตาโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ตลอดเดือนตุลาคม 2563 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนตุลาคม 2563 จงมีความสุข เฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ